ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี Channel นะครับวันนี้นะครับผมก็อยู่กับแอป
Okay.
Lucky Cube นะครับผมอ่าแอปที่มีรูปหมูนั่นเองครับแอปนี้เนี่ยก็ยังมีเพื่อนๆนะครับที่ยังสอบถามกันอยู่นะครับผมในส่วนของแอปนี้นะฮะว่ามันยังถอนเงินได้อยู่หรือเปล่านะครับผมอ่าส่วนตัวผมเองนะครับผมก็เพิ่งที่จะลองเล่นนะครับวันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตด้วยข่าวสารนิดหนึ่งสำหรับแอปนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวแอปกันเลยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะรับข่าวสารต่างๆจากแอปต่างๆที่ผมได้อัปเดตลงไปนะครับใครที่ยังเล่นแอปนี้อยู่นะครับผมก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ลองเล่นเนี่ยก็ดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับถ้าจะเล่นหรือไม่เล่นยังไงก็ไม่ว่ากันนะครับแอปนี้ดาวน์โหลดฟรีนะครับกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมหรือจะค้นหาที่ Play Store ก็ได้นะครับจะใช้งานได้เฉพาะ Android เท่านั้นนะครับผมอ่าหลายๆคนอาจจะอยากรู้วิธีการสมัครนะครับสมัครยังไงตรงไหนอะไรบ้างนะครับก็ให้เราสังเกตที่หน้าจอเลยนะครับให้เราสังเกตที่ด้านบนนะครับมันจะมีวงกลมอยู่สามอันนะทางด้านซ้ายมือนะครับให้เราดูที่รูปคนนะจะมีจุดสีแดงนะครับกดเข้าไป จากนั้นเนี่ยให้เรากดคำว่า ล็อกอินนะครับด้านบนนะที่เป็นวงกลมเมื่อกี้นะตรงที่มันเป็นรูปของผมนะกดเข้าไปนะครับแล้วก็ล็อกอินผ่าน Facebook ได้เลยนะครับเลือกที่ Facebook นะครับผม แล้วก็รอสักครู่นะครับ จะเลือกที่ Google ก็ได้นะ Google เนี่ยก็คือการใช้อีเมลนะครับผม อ่ากำลังล็อกอินนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับการล็อกอินนะครับผมจากนั้นเนี่ยกดย้อนกลับไปนะครับ ให้เรามาดูที่ตั๋วเงินก่อนเลยนะตรงนี้นะครับเนี่ยที่มันเป็นตั๋วเงินสีเขียวนะครับผมกดเข้าไปนะครับ อ่าถ้าคุณผู้ชมนะครับเข้ามาที่หน้านี้ได้ก็แสดงว่าคุณผู้ชมนะครับสามารถจะถอนเงินได้นะครับ โอเคนะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นของประเทศไทยได้นะครับผมนี่ของไทยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขั้นต่ำนะครับคะแนนที่ใช้นะครับ สองแสนสี่พัน คะแนนนะครับผมนี่ดูคะแนนตรงนี้นะครับกดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับอ่าสำหรับใครที่มีคะแนนครบนะฮะผมไม่มีคะแนนนะครับเลยกดให้ดูไม่ได้นะครับผมวิธีการถอนก็ไม่ยากนะครับเหมือนกับทุกแอปนะครับผมกรอกอีเมล PayPal ทั้งสองช่องเลยนะครับให้เหมือนกันนะครับ ไอจุดสีแดงตรงนี้นะครับเครื่องหมายตกใจตรงนี้เนี่ยไม่ต้องไปตกใจอะไรมันนะครับเขาแจ้งในส่วนของกติกาแล้วก็กฎของเขานะครับมีทั้งหมดเจ็ดข้อนะฮะอย่าผิดกฎของเขาแล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับเขาให้เช็คอินนะก็กดเช็คอินไปนะครับ อ่าต่อมานะครับผมให้เราดูที่ตรงนี้เลยนะครับจอยเกมนะฮะจอยเกมนี่คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมกดที่จอยเกมนะ ปรับกดเข้าไปนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นเกมนะฮะ เป็นเกมนะครับผมให้เราเล่นนะครับจะมี Lucky Spin Luck อ่า Slot นะครับผมแล้วก็ยานอวกาศนะครับก็คล้ายๆกับแอปอ่า กดน้ำแข็งนะครับผม Lucky Cube กดน้ำแข็งนะฮะคล้ายๆกันนะครับแอปนั้นมันก็ปิดลงไปละเป็นแอปนี้มาแทนนะครับ นี่ฮะส่วนเกมตรงนี้นะครับที่มันเป็นสีดำเนี่ยเราก็สามารถเปิดเล่นได้นะครับโดยการกดเข้าไปนะครับมันจะให้เราดูวิดีโอนะครับเกมมันก็จะเปิดให้เราใช้งานนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับเรามาดูต่อเลยนะครับผมสำหรับกล่องของขวัญนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหม กล่องสีแดงนะครับกดเข้าไปนะครับ กดไปที่กล่องของขวัญหนึ่งครั้งนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการ เลื่อนเลเวลนะครับผมเมื่อเราเล่นเกมนะครับกดไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยตรงเนี้ย นะครับ เราเล่นเกมถึงเราจะได้นะครับผมวิธีการเล่นเกมก็มีให้เล่นอยู่ตรงนี้นะครับตรงจอยเกมแล้วก็กดไปที่รูปหมูนะครับต่อไปนะครับผม อ่าเรามาดูตรงซองจดหมายนะฮะตรงนี้นะครับที่มันเป็นรูปเหมือนบอลลูนนะครับผมกดเข้าไปนะครับผม แล้วก็รอนะฮะตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการส่งอีเมลนะครับโดยการเรียกเก็บผ่าน PayPal นะครับผมตรงนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เราเสียเงินนะครับอย่ามากดใช้ PayPal เด็ดขาดนะครับผมอ่าตรงนี้เนี่ยขอห้ามนะครับ ขอห้ามนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ด้านบนบ้างนะครับเรามาดูที่กดไลค์นะครับผม กดไลค์เนี่ยก็คือการให้เรทห้าดาวของแอปนะครับไม่มีอะไรกดโอเคไปนะฮะ โอเคนะครับเรามาดูอันต่อไปนะครับสำหรับอันนี้นะด้านบนนะครับวงกลมนะครับตรงนี้นะครับผมมันจะมีช่องให้เรากรอกโค้ดนะครับจะกรอก ก็ได้หรือว่าไม่กรอกก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไรนะครับถ้าว่าเราเข้าหน้าถอนเงินได้ก็คือก็คือถอนได้นะครับถ้าเราไม่กรอกก็ไม่เป็นไรนะครับการกรอกรหัสนะครับผมก็จะได้รับแปดร้อยคะแนนนะครับ อ่าสำหรับใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะครับผมก็ตรงนี้เลยนะครับจะมีโค้ดแล้วก็มีลิงก์ของเรานะครับเราเอาไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับผมการแนะนำเพื่อนนะครับผมจะช่วยให้เราได้รับคะแนนเร็วขึ้นนะฮะถ้าเราเล่นเองเนี่ยก็อาจจะใช้เวลานานนะครับในการเล่นนะครับ กลับมาที่หน้าแรกนะครับผมเรามาดูวิธีการเล่นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่เราจะได้รับคะแนนนะครับผมให้เราสังเกตตรงหมูนะครับมันจะมีรูปนิ้วอยู่นะครับผมก็เป็นการจิ้มไปที่หมูนะครับมันจะเหมือนเป็นการหยอดกระปุกออมสินนะ กดไปเรื่อยๆนะครับให้เราสังเกตที่ขีดตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นสีเหลืองนะครับผมเมื่อมันเต็มหลอดเนี่ยเราก็จะได้รับเหรียญทองหรือว่า Google Pay ในส่วนของ Google Pay เนี่ย มันไม่สามารถที่จะแลกเป็นเงินสดได้นะครับ ไม่สามารถแลกเป็นอะไรได้เลยนะครับ Google Pay เนี่ยมันแค่เอาขึ้นมาโชว์เป็นโฆษณาของแอปเฉยๆนะ ผมไม่แนะนำให้สนใจมันนะครับ ปล่อยไปเลยนะครับ ผมจะเก็บก็ได้ไม่เก็บก็ได้นะครับ อ่าผมก็ไม่ได้สนใจนะ ผมสนใจแค่เหรียญทองอย่างเดียวนะครับ เหรียญทองเนี่ยจะใช้แลกเงินได้นะครับ ส่วน Google Pay นะครับ หรือตรงนี้เนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ ผมผมก็ไม่เคยที่จะถอนออกได้นะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจำกัดกี่ครั้งต่อวันนะครับ ผมก็กดไปเรื่อยๆนะถ้าเราจะได้รับเหรียญทองเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็กด collect ไปนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูที่ด้านล่างตรงนี้นะครับผม สำหรับตรงนี้นะครับ ผมจะมีการเปิดกล่องนะครับ กล่องก็คือกล่องสีชมพูตรงนี้นะครับ เป็นการเปิดกล่องเพื่อรับคะแนนนะครับ แล้วก็มีการดูวิดีโอตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะรับคะแนนเช่นเดียวกันนะครับ ห้าครั้งต่อวันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการเชิญเพื่อนนะครับสำหรับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ไม่มีอะไรมากนะครับ มีแค่สามอันที่มันจำเป็นนะฮะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของแอป Lucky Cube นะฮะ หรือว่าแอปหมูนะครับผม สำหรับข่าวสารที่จะอัปเดตเพิ่มเติมนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจว่าตัวแอปเนี่ยสุ่มจ่ายหรือเปล่านะครับ ใครที่ยังเล่นอยู่แล้วก็ยังถอนเงินได้เนี่ยก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับใครที่ถอนแล้ว ไม่ได้เงินนะครับ หรือว่ารอนานเป็นเดือนนะครับ ก็คอมเมนต์แจ้งผมได้นะฮะก็ขอบคุณด้วยที่แจ้งข่าวสารนะครับ ส่วนตัวผมเองก็เพิ่งที่จะเล่นนะครับ ผมให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ ในส่วนของแอป Lucky Cube แอปหมูเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าจะถอนได้ไม่ได้เนี่ย ใครที่ถอนได้ก็ยังเล่นได้นะครับ ผมยังถอนเงินต่อได้เลยนะครับ เล่นต่อได้ ส่วนตัวผมเองนะครับ ผมจะมา ทดลองถอนให้ดูแล้วกันนะครับ เมื่อคะแนนมันครบนะฮะ ตอนนี้คะแนนมันก็ยังไม่ครบเลยนะครับ ผมโอเคนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตข่าวสารต่างๆ หรือว่างานออนไลน์ต่างๆ ที่มันถอนแล้วมันได้เงินชัวร์ๆนะครับผมโอเคนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป